สสฝ่ายค้านยังอภิปรายเน้นถึงการบริหารงานที่ผิดพลาดในการแก้ปัญหาการระบาดของโรคโควิด-19 ส่งผลกระทบในด้านเศรษฐกิจทำให้คนตกงานจำนวนมาก ติดตามจากพรหมธิดา ทิพยานนท์
วันที่2ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลวันนี้เริ่มที่การอภิปรายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในเรื่องความล้มเหลวทางเศรษฐกิจโดยฝ่ายค้านระบุว่าการบริหารงานที่ผิดพลาดทำให้เศรษฐกิจล้มเหลวการประกาศล็อกดาวน์ส่งผลให้ธุรกิจมากมายต้องปิดตัวลงคนตกงานจำนวนมากและอัตราเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ GDP ตกต่ำต่อเนื่องปีนี้มีการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกจะขยายตัว6%แต่เศรษฐกิจไทยยังติดลบอีกทั้งอันดับคนรวยในประเทศไทยกลับมีสินทรัพย์โดยรวมเพิ่มขึ้นแสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำนอกจากนี้ยังมีการก่อหนี้จำนวนมากโดย8ปีที่ผ่านมาในการบริหารประเทศกู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณและการกู้เงินตามพระราชกำหนดกู้เงินไม่ต่ำกว่า6แสนล้านบาทโดยอ้างว่ากู้เงินเพื่อเยียวยาประชาชนซึ่งเห็นว่าหากบริหารวัคซีนให้ดีก็ไม่ต้องกู้เงินจำนวนมากขณะนี้ ขณะที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงการอภิปรายของฝ่ายค้านยืนยันว่าที่ผ่านมารัฐบาลมีผลงานมากมายมีการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมเห็นได้โดยขอให้ประชาชนเข้าใจซึ่งปัญหาเศรษฐกิจบางเรื่องเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลายืนยันพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะของทุกฝ่ายพร้อมย้ำว่าไม่ควรนำข้อมูลที่บิดเบือนมาอภิปรายให้ประชาชนสับสนและย้ำว่าที่ผ่านมาในเวทีต่างประเทศทำเพื่อประเทศชาติทุกอย่างและเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศด้วย
เรื่องซอฟท์โลนเรื่อง SME เรื่องกลุ่มเปราะบางต่างๆเหล่านี้ทำทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้ามันอาจจะต้องใช้เวลา เพราะมันสะสมมาเป็นเวลานาน ต้องแก้ไขกฎหมายต่างๆ ให้มันสามารถดำเนินการได้ ผมไม่อยากให้ท่านพูดแบบหาเสียง ตรงนี้ที่นี่ไม่ใช่เวทีหาเสียงนะเป็นเวทีที่มาช่วยกันแก้ปัญหา ผมฟังประชาชนทุกคน เรื่องการต่างประเทศนะครับวันนี้ดำเนินการต่างประเทศอย่างสมดุล
ขณะที่ก่อนเข้าร่วมรับฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรียืนยันไม่ยุบสภาไม่ปรับคณะรัฐมนตรีและไม่กังวลกระแสข่าวกดดันโดยตั้งเป้าเดินหน้าทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาลจนครบสมัยศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์มีรายงาน
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่ายังไม่มีแนวคิดการปรับคณะรัฐมนตรีหรือยุบสภาในช่วงนี้ดังนั้นผู้ที่พูดลักษณะนี้ขอให้ระมัดระวังด้วยเพราะเป็นการสร้างความตื่นตระหนกในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งมีหลายกระแสข่าวได้ยินมาโดยตลอดและย้ำว่าใครที่ทำเช่นนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ใช้ไม่ได้ทั้งนี้ได้พูดคุยกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วสำหรับกระแสข่าวที่ออกมาซึ่งพลเอกประวิตรยืนยันว่าไม่มีอะไรและขอให้ทุกคนเข้มแข็งยึดมั่นในข้อเท็จจริงอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีย้ำว่าจะอยู่จนครบสมัยการทำงานพรรคร่วมรัฐบาลต่อไปอย่างเหนียวแน่น
ยืนยันไม่มีการยุบสภาเรากำลังทำงานหนักอยู่งานสำคัญอยู่จะยุบไปทำไมยุบได้ยังไง อันที่สองคือการแอบอ้าง จะมีการเปลี่ยนตัวแอบอ้างเบื้องสูงเนี่ยถือความผิดอย่างร้ายแรงนะ ผมคนเดียวเท่านั้นที่ได้มีโอกาสถวายข้อราชการคนอื่นไม่มี
ด้านประธานวิปฝ่ายค้านพอใจภาพรวมการอภิปรายของฝ่ายค้านโดยมองว่ารัฐบาลยังตอบไม่ชัดเจน โดยนายสุทินคลังแสงกล่าวถึงภาพรวมการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันแรกว่าฝ่ายค้านพยายามชี้ให้เห็นถึงคนที่อยู่เบื้องหลังและคนที่เชื่อมโยงผลประโยชน์ของวัคซีนซิโนแวคแต่ต้องถูกห้ามอภิปรายพาดพิงถึงบุคคลภายนอกทำให้การอภิปรายมีข้อจำกัดไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้อย่างเต็มที่ซึ่งพอใจในการทำงานของฝ่ายค้านโดยเฉพาะข้อมูลการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคและส่วนต่างราคาที่เกิดขึ้นพร้อมยืนยันจะตามหาใบเสร็จมาเปิดเผยต่อไปนอกจากนี้ยังเห็นว่านายกรัฐมนตรีตอบคำถามไม่ชัดเจนรวมถึงการที่นายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะไม่ยุบสภาและไม่ปรับคณะรัฐมนตรีนั้นเป็นการพูดที่สะท้อนถึงความหลงไหลในอำนาจ
การอภิปรายเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าโดยประเมินโดยการทำงานของฝ่ายค้านก็ถือว่าพอใจนะแต่ยังไม่สูงสุดเหตุยังไม่สูงสุดก็เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับการอภิปรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อบังคับจะทำให้เกิดปัญหาอยู่ ลักษณะนี้เนี่ยมันจะทำให้การเปิดเผยข้อเท็จจริงเนี่ยมันทำได้จำกัดการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะทำได้ไม่เต็มที่การไม่เปิดข้อมูลการเปิดข้อมูลได้ไม่สุดๆเนี่ย มันก็คือการจับไม่ได้ไล่ไม่ทันประชาชนก็จะผิดหวัง วันนี้ผมก็ได้บอกให้กับผู้อภิปรายทุกท่านว่าลองปรับกลยุทธ์นำเสนอใหม่ ใช้อักษรย่อก็ได้
สำหรับกรอบเวลาการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำหนดไว้ 4 วัน โดยขณะนี้ฝ่ายค้านใช้เวลาอภิปรายไปแล้วกว่า 11 ชั่วโมง รัฐบาลชี้แจงกว่า 1 ชั่วโมง วาสนาตระเกต ทีมข่าวการเมืองรายงาน